มหกรรมเพื่อคนทำงานครั้งแรกและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่คือ Work Life Festival 2024 ที่ทุกคนเฝ้ารอ ปลดล็อกศักยภาพสร้างโอกาส พบทุกคำตอบที่คนทำงานมองหา ทั้งด้าน Work, Wealth, Health and Fun เริ่มต้นด้วย Skill Force Expo นะครับที่เพิ่มสกิลอัปเดตความรู้พร้อมการลงทุนในอนาคตของคุณ งานนี้ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่มันคือการสร้างความมั่นคงในระยะยาว ด้วยแรงบันดาลใจจากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง หรือจะเป็น Future Job Expo ที่เป็นการเปิดประตูสู่อาชีพแห่งอนาคต กับโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทชั้นนำกว่า 50 แห่งในประเทศไทย เพราะสุขภาพกายใจก็สำคัญที่ Work Life Balance Expo เรามีคำแนะนำและเวิร์กช็อปที่จะช่วยให้คุณหาจุดสมดุลชีวิตและมีความสุขมากกว่าที่เคย สร้างความมั่นคงทางการเงินที่ Make Rich Expo เรียนรู้การลงทุนที่ปลอดภัยจากผู้เชี่ยวชาญ พร้อมเสริมสร้างรายได้อย่างยั่งยืน และที่ Thailand Tax Expo ภาษีจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทางงานได้รวบรวมเคล็ดลับการวางแผนภาษีที่มีประสิทธิภาพให้คุณไว้ที่นี่ และด้วย Work Life Festival 2024 นี้เป็นมหกรรมแห่งโอกาสเพื่อคนทำงาน ขอบคุณที่ร่วมสร้างความสำเร็จไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ